ถือสองสองเจ็ดคือเบิ่งเอาบินหน่อยนี่ถือสามหมื่นแปดก็มูหลังจากนั้นบินซุมันก็แสนกว่า
ถืกจัก
ป๊
เกือบสองแส
หมื่น
าด
นครับ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปอยีไตเนาะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของพ่อจ่อยนะครับได้ยินมาว่าได้โชคได้ลาภนะครับสองสองเจ็ดนะครับผมแต่ทางช่องไม่ได้มาทำนะครับ เอฟ ซี ครับก็คือทางช่องไม่ได้มาเลยนะครับงวดที่แล้วเนาะครับเพราะว่าติดไม่สบายนะก็เลยไม่ได้มานะครับได้ยินมาว่าคุณพ่อถูกก็เลยได้ตามมานะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือยังไง เอฟ ซี ที่ได้ชมหรือไม่ได้ชมยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกคลิปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเราก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะก็เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขกันเฉยๆโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของพ่อจ่อยกันตอนนี้พ่อจ่อยก็กำลังรอแล้วนะครับเนาะไปเดี๋ยวตามมาครับผมคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ เมื่อกี้ลูกไม่ได้มาเด้อพ่อเด้อ
สามตัว ครับผม
บ่ได้มาแหล้ว
โอ้เป็นไข้
มาบ่ทันเออ
งาน
เป็นไข้กลัวจะมาติดเพื่อนฝูงผมเลยไม่มา
ข้าเจ็บป่วย ถือตัวใดพ่อ
สองสองเจ็ดตรงๆ แล้วก็ถือิสี่สี่เจ็ดสี่สองใบครับ
เป ด เปิด
ปล่อยสี่เจ็ดสี่ไปถือลอตเตอรี่อีกสองใบ
บ่ถือแต่หลักหัว
สามตัวท้าย
สามตัวท้ายบ่ถือแต่ละหัวว่าหันตรงคักตรงแน่
ตัวใดล่ะพอห้องห้นึ่งนี่รักหัว
โอ
บ่ถือแต่ละหัว
เออ
คือไม่ยิ่งยางมาสองคนยางมาหาพ่อจ่อยครับ
ครับ
ตัวตรงมันคือเจ็ดสองครับสองเจ็ดครับ
เออ โอ้
งวดที่ผ่านมาครับ
บ่ถึงแต่หลักหัว
ถึกสามตัวเลยตัวนี้พอ
สามตัวครับ
ปาดโถ
เดี๋ยวพ่อจ่อยเสียวบินไม่เบิ่งกับ <laughs>
ปาดฝันบ่พ่อหรือว่าไงครับ
ฟันครับ
งวดที่แล้วนะ
แมนครับ
ได้สองสองเจ็ดเลย
แมนครับ
โอ
ขาดงวดเดียวนึง้เนาะเฮาก็ได้
เฮาบ่มาก็แตกสามเออเสียดาย
เลขพ่อจ่อยกำลังสิเข้าครับ
เออ
เลขพ่อจ่อยกำลังสิเข้าครับงวดนี้ฝันว่าผ่าสี่เหลี่ยมครับ
ครับ
คือซ้ำผ่าไพมุ่นครับ
ครับ อืม
ผ่าสี่เหลี่ยมพ่อจ่อยก็เลยจับจับเหลี่ยมของมันน่ะสี่เหลี่ยมแล้วก็โหบใส่กันเขาว่าเทน้ำใส่ว่าซั่นในงวดนี้ครับ ในงวดวันที่สองนี่ครับ
ครับ
เทน้ำลงน้ำบ่หัวครับน้ำบ่หัวจะหนีจากผ่าครับ
น้ำอยู่ในผ้านั่นเลย
แมนครับพ่อจ่อยก็เลยว่ามันสิบ่ออกอีหลีบ่พ่อจ่อยก็เลยหันครับ หันผ่าเข้าไปครับ
บิดผ้านั่นติพอ
บิดเข้าไปบิดเข้าไปก็เป็นม้วนลอมอ่อม
เออ
เอามันเป็นหยังน้ำมันคือบ่หัวใช่ไหมเขาบอกว่าเทน้ำใส่ผ้าว่าซั่นเขาบอกพ่อจ่อยก็เทลง เทลงมันบ่หัวบัดพ่อจ่อยก็เลยบิดบิดมันสิเป็นม้วนๆคือกำปั้นนี่เลย
ครับ
อืม
บาดนี้พ่อจ่อยก็เลยมาคิดว่าเอ้า ผ้านี่สี่เหลี่ยมเนาะผ้าสี่เหลี่ยมนี่
เอา
โอ้ขาสี่เหลี่ยม
ผ้าสี่เหลี่ยม
ตีเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แมน
ฝันแม่นเด้พ่อจ่อย สูงสุดเขาติดติดๆจากงวด
ยี่สิบสี่งวดปีกายนี่บ่พลาดจักงวดครับ
ป๊า
ปีนี้ยังบ่ทันพลาดอยู่ครับ
ด
โอ
ผู้ใดสิ้ว่าพ่อจ่อยขี้คุยก็ตาม ติดตามพ่อจ่อยได้ครับเลขออกปั๊บมาหาพ่อจ่อยได้ครับ
ยี่สิบสี่งวด
เป๊ะเลยนะพ่อเนาะ
อืม ปีกายนี่ยี่สิบสี่งวดบ่พลาดครับ
โอ
หนึ่งเพราะว่าพ่อ้จ่อยนี่มีเลข ติดตามครับเลขยืนยกของพ่อจ่อยนี่ห้าตัวครับ
ครับ
ผู้ใดบ่เสียก็สร้างครับ
เลขตลอดชีพใช่ไหมห้าตัวนั่นน่ะ
ตลอดตายครับบ่มันตลอด
อืม ตลอดชีพซะพ่อ
อืมตลอดชีพ
เออตลอดชีพ
ตลอดชีพซะพ่อ
เออ มันเป็นตาญาตินั่นน่ะ
ตลอดชีพ
<laughs> ผู้ใดอยากไปนำพ่อจ่อยไปครับพ่อจ่อยตีแล้วครับตีไว้สองตัวครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งว่าบ่เสียเดี๋ยวก็รู้ครับ
ตีเป็นตัวไหนพ่อ ตีเป็นตัวไหนครับเนี่ย
สี่ หนึ่งห้าตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ตัวสี่หนึ่งห้านี่พ่อจ่อยฟันธงว่าออกตัวนี้แน่นอน
และอีกตัวหนึ่งละพ่อ
ตัวหนึ่งนั่นสี่ ห้าศูนย์ครับ
โอ
เพียขึ้นเพียลงครับ
สี่หนึ่งห้า
้
เพียขึ้นเพียลงคือพ่อจ่อยปล่อยงวดที่วางหันละพ่อจ่อยปล่อยสามเจ็ดครับ
สี่ห้าศูนย์
ตัวสองเจ็ดเป็นตัวตรงครับ
อืมงวดเมื่อกี้เนาะ
งวดที่ผ่านมา
แมนครับ
ได้จักแสนจักล้าน
ได้เกือบล้านครับ
โอ้
โอ้
ได้เกือบ
สองสองเจ็ดนั่นนะพ่อ
แมนครับ
เกือบล้านได้กี่พอ
สามตัวเนาะ
เกือบล้านครับสามตัวครับ
โอ้ยสาม
มันก็ได้หลายแล้วเนาะ
สามตัวหกบินนี่คิดเอาครับ
ซื้อหกเจ้า
บินที่ถือหน่อยก็มูก็คือ สามหมื่นแปดพันหกร้อยครับ
โอ้จำปลายได้อีกต่างหาก
ครับผม
โอ้คักคักคัก
อ๋อ
สุดยอดเลย
เต็มเต็มครับ
ยอดเลยเนาะ
งวดนี้อาจเลขพ่อจ่อยสิมาเต็มเต็มก็ได้ครับ สี่หนึ่งห้าครับก็จังจะเบิ่งว่ามันสิมาหรือมันบ่มาเทน้ำใส่ผ้า น้ำบ่ออกจากผ้าครับ อภินิหาร ในความฝันนี่พ่อจ่อยก็บ่เคยฝันจักเทียว่าเทน้ำใส่ผ้า มันเป็นหยังค่อยบ่หัว
ผ้าขาวเหรอพ่อ
มันเป็นหยังค่อยบ่ออก ผ้าไพม่นครับเป็นผ้าไพม่นสี่เหลี่ยม
อืม โอ้ น้ำไม่ไหลออกเลย
น้ำบ่ไหลออกแม้แต่หยดเดียว
แส
อืม
แสดงว่าเลขเข้าเลยพ่อมันเข้าเนาะ
เลขอยู่แล้ว พ่อจ่อยเอาเสียงว่า
อืม
ขั้นมีเลขเลขภายในสามตัวนี่ขั้นมันเข้านี่
ครับ
ขอให้พ่อจ่อยได้ได้จักกินก็ย่างกับได้กิน พ่อจ่อยก็เลยเอาไปเสี่ยงครับคนสามคนกินขนมก้อนเดียวกันครับ
อืม
มีขนมก้อนเดียวครับ คนสามคนกินขนมก้อนเดียว คืนที่สองพ่อจ่อยเสี่ยงคืนที่สามพ่อจ่อยเสี่ยงอีกครับ
ครับ
เขาเอานกกดมาให้สองตัวครับ
อืม
มีแต่แนวใดครับ แนวใดครับแนวกินครับ
เสียงเลขตัวนี้แม่นบ่พอ
แมนครับแมน เสียงเลขโตสี่หนึ่งหานี่นะ
ฝันว่าได้นกกด
แมนเขานกกดมาให้สองตัว หนึ่งนี่รับรองว่าวันนี้พ่อจ่อยว่าวันนี้
ครับ
จ้า
ในงวดนี้
หนึ่งบ่หนึ่งเลขหนึ่งนี่
หนึ่งนี่แน่นอนหนึ่งแน่นอนแต่ว่าพ่อจ่อยสิตีเลขถือบ่เท่านั้น
วิ่งหนึ่งเนี่ยบ่
กับพ่อจ่อยก็ฟันธงว่าหนึ่งนี่มาแน่นอน
จ้าผู้ใดสายวิ่งคือวิ่งหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
แมนครับ
ค่ะ มักตัวใดล่ะพ่อจ้า สุดๆสี่หนึ่งห้าตูมัก
สี่หนึ่งห้า โตมักโตมักที่สุดโตกันมันก็คือสี่ห้าศูนย์ครับ
ตัดเอานะพ่อเนาะ
อืม
บางหันถือเป็นล้าน
เกือบ
เกือบบ่
เกียบล้านครับเกียบล้านครับเอิ้น
โอ
บ่ได้ขี่คุยเห็นบ่พ่
พ่อจ้อยผู้ใด
้
อ
ผู้ใดว่าพ่อจ่อยสิคุยเฝ้ามากครับ
มาดูเลยใช่ไหม
โอ
มาเบิ้งครับมาเบิ้ง
พ่อเนาะ
้
ปาด
ให้เห็นกับตาครับ
บ่ได้คุย
คันเอาเงินออกนับก็ว่าพ่อจ่อยสิคุยครับ
นับเป๊ะเป๊ะเป๊ะไหมพ่อ
สีมีซ่องลึกลับมางวดที่ผ่านมาบางหนึ่งครับ
อ้าวมีซองอีกบ่พ่อ
อ่าซ่องลึกลับครับ
เลขซ่องสิพอ
เด็กซ่อง
บ่แม่นเลขซ่องครับเงินครับ
โอ
โอ
เงินใส่ซ่องมาให้พ่อจ่อย
้
อ๋
ครับ
โอ
้
อ้
เขาถือกันน้ำลายบ่จ้า
แมนครับ
พอเลยเอิ้นซ่องลึกลับ
ซอง ซองลึกลับผมก็งงเลย
แมน
ว่า
ซ่องลึกลับนี่ก็คือบ่ได้ลงซื้อครับ
อืม
คือเขาใส่ซองมาให้
แมนครับฝากน้ำผู้เขามามา
โอ้เอาดีใจกับพ่อได้เด้อ
ซองลึกลับ
เพราะว่า
จ้า
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ก็ จักถือว่าจังไดเนาะ
ครับ เพราะว่าก็มีทีมงานมาทำอยู่ครับพ่อแต่พวกผมไม่ได้มา
แมนบ่
พลาดงวดเดียวเนาะ
นะครับ อ่า มีทีมงานมาทำอยู่ในทีมงานด้วยกันนี่แหละครับ
เพราะว่าเลขพ่อจ่อยนี่น้อยๆแข็งๆผู้ใดมาแข็งๆก็คือสี่หนึ่งห้าฟาดมันเห็นลอตเตอรี่อยู่ไสเฝ้านวล
ก็ อืม แค่ ไปหยิบลอตเตอรี่เนาะ
เฝ้าเก็บ เดี๋ยวสิว่าพ่อจ่อยบ่บอกว่างวดก่อนนั่นสี่เจ็ดสี่พ่อจ่อยได้สี่ใบครับ
แค่
โอ้ได้สองใบครับ
โอ้ที่หมุนที่หมุน
สี่เจ็ดสี่
สองรอบนั่นแหละครับ
แมนครับ ได้สองใบงวดสี่ห้าเจ็ดนั่นพ่อจ่อยได้สี่ใบครับ
อืม
เลขพ่อจ่อยครับ
ครับ
ผู้ใดว่าจะมักตัวเดียวก็ซื้อไปครับซื้อห้า สิบห้าครับซื้อสิบห้าครับ เลขพ่อจ่อยนี่
สี่หนึ่งหานี่คือตัวเน้นพอเลย
แมนเน้นเลยเน้น เน้นสุดๆเลย เพราะว่าพ่อจ่อยนี่เฮ็ดจะได้ก็เป็นตัวเน้นที่แล้ว
ครับ ก็เป็น ความฝันนะพ่อเนาะเป็นความฝันนะครับผม
แมนครับ
เป็นความฝันของพ่อจ่อยพ่อจ่อยก็ได้โชค งวดเมื่อกี้นะครับ เอาแล้วสองสองเจ็ดได้ บอก ใครไหมครับพ่อ
บอกครับบอกบอกครับบอก เอฟ ซี ทั่วโลกครับ
สองสองเจ็ดเนี่ยนะ
บอกสองมือครับบอกสองมือวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหก
เขาโทรมาเอา
สองสองเจ็ดเนี่ยพอ
แมนครับ
เป็นความฝันใช่ไหมครับพ่อ
แมนครับ
อืม
ก็มันสิจังครับก็มันสิจังคักนี่ก็คือมีเด็กน้อย นั่นละเด็กน้อยบักเก้านั่นละ
ครับ
สองบักที่ถือมีแหลมนั่นละมา
ครับ
เอาจานมาให้พ่อจ่อยครับก็มันสิจังคักครับ
อ่า
ฝันบ่
แมนครับ
อืม
เด็กน้อยสองคนจานสองใบครับสิตีแบบไหนครับเอาจานมาให้ไผเอาจานมาให้พ่อจ่อยครับ มันบอกเลยเอาจานมาให้พ่อจ่อยครับ จานสองใบเล็กน้อยสองคนสิตีแบบไรครับพ่อจ่อยเป็นเจ็ดครับ
โอ้ ก็เลยเป็นที่มาของสองสองเจ็ด
อ่า แมนครับมือเลขสิออกพร้อมครับฝัน
โอ้ครับผม
นั่นแหละ
งวดนี้ก็คือฝันน้ำใส่ผ้า
แมนครับน้ำใส่ผ้าผ้าเป็นผ้าสี่เหลี่ยมครับคือคือผ้าไผ่มุ่น
ครับ ครับ
แล้วเทน้ำลงมันน้ำเป็นหยังคือบ่ไหลออกยังสิล่ะน้ำเป็นหยังคือบ่ไหลออกพ่อจ่อยก็บ่รู้คือกันว่ามันสิแมนหรือบ่แมนพ่อจ่อยก็คาใจอยู่ว่า
อืม ครับผม ครับ
พ่อจ่อยพ่อจ่อยเทน้ำลงว่าซั่น
อืม
แต่ว่าพ่อจ่อยสิสิตีเลขถูกหรือบ่ถูกยังคาใจของพ่อจ่อยอยู่ตัวคาใจนี่ก็คือสิบเจ็ดพ่อจ่อยนี่เทน้ำลง
อืมสิบเจ็ดได้ลงไหมเนี่ยพ่อ
นั่นละ บ่
ลงด้วยไหมครับ
บ่ลงหัวมันละ
อืม
ฟังเอาครับฟังเอาพ่อจ่อยบอกซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อ่า
คันผู้ใดเคยไปน้ำพ่อจ่อยแล้วเฮ่งเฮ่งลำลำรวยๆเมื่อวันที่สองนับเงินเป๊ะๆครับแต่ยังจะเบิ่งว่ามันสิเป๊ะหรือบ่เป๊ะ
อืม ครับ
คันผู้ใดเคยไปกับพ่อจ่อยแล้วนี่ซื้อสิบห้าสิบสี่สิบหกครับ
ขึ้นลงด้วย
ได้ดอก
ลาดมันไว้ครับลาดมันไว้มันสิไปใส
ซื้อขึ้นซื้อลง
อืม
เออซื้อขึ้นซื้อลงไว้
เออ งวดที่แล้วได้เป็นล้านได้แต่
อ่า เหยียบล้านครับ
เก็บล้านโอ
โอ
อ่า
้
้
เหยียบล้านเลยบอกพ่อ
เอฟ ซี ถืกนำบ่ล่ะจ้างวดที่แล้ว
หลายครับหลายครับ เอฟ ซี ก็ถือหลายครับ
อืม
นับเป๊ะๆเลย
ถือคักแม่นงวดนี่ครับคนถือน้ำพ่อจ่อยหลายครับ
ว่า
ถือคักอีหลีครับ
ถือตัวใดของงวดที่แล้ว
ถือสองสองเจ็ดครับ
สองสองเจ็ดโอ้ มันเลขสามตัวก็เลยถือหลายเด้อพี่น้อง กับเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ถือว่า
แมนครับ
ตัวใดจ้ะ
สี่เจ็ดสี่ครับ
สี่เจ็ดสี่เด้อค่ะ อันนี้
ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยนะครับเนาะครับก็แสดงความดีใจกับพ่อจ่อยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ